คลิปนี้ถูกทำขึ้นเพื่อความบันเทิงครับ บ้านหรูหรานี่มีราคาถึง 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยคือ 60 ล้านบาท ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นของสาวมหาลัยคนนี้นะครับ
We're here to do 33 questions with you. Are you ready?
Sure, let's start.
เธอคนนี้คือ Sugar Baby ถูกต้องแล้วครับ เธอเป็นเด็กเสี่ย วันนี้เราจะมาถามคำถาม 33 คำถามกับเด็กเสี่ยกันนะครับ ในขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจเมืองไทยเรียกได้ว่าพังยับนะครับ คุณผู้ชมก็น่าจะได้ประสบกับปัญหาทางการเงินส่วนตัวมาแล้วนะครับ แต่เมื่อเข้าไปใน Instagram นะครับ คุณผู้ชมจะรู้สึกเหมือนกับบุคคลเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวกับเรานะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน สวรรค์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่าเขาจะได้กินของดีๆตลอดเวลา และนั่นน่าจะสะท้อนให้เห็นถึงเส้นทางชีวิตของแต่ละคนนะครับ บางคนก็วางแผนไปแล้วนะครับว่าฉันจะต้องรับมือความลำบากให้ได้ หนทางในการรับมือความลำบากก็มีหลายแบบนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือให้เสี่ยเลี้ยง สถานการณ์รัฐบาลหัวครัวในปัจจุบันสะท้อนให้เห็นถึงเส้นทางธุรกิจของหลายๆคนนะครับที่สามารถเอาตัวรอดจากภาวะเศรษฐกิจล่าถอยแบบนี้ได้ ถูกต้องครับหลายๆคนในสังคมมองว่าความรักก็คือธุรกิจ ในเมื่อเรามองแบบนั้นแล้ว องค์ประกอบหลักๆมีอะไรบ้างนะครับ หากคุณผู้ชมอายุมากแล้ว หนังเหี่ยวปวดหลังง่าย ข้อได้เปรียบทางธุรกิจเดียวก็คือเงินนะครับ แต่หากคุณผู้ชมนั้นเป็นสาวหรือหนุ่มวัยกระเตาะ ข้อได้เปรียบของคุณผู้ชมก็คือรูปลักษณ์ความเต่งตึงของผิว ตาที่เป็นประกาย ผิวขาวสะท้อนไฟเหมือนนีออน นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณผู้ชมได้เปรียบในธุรกิจความรักนี้นะครับ
Hey, Becca.
Hey, you guys are here.
What is the one thing people know about you?
I'm a student.
And what is the one thing people don't know about you?
That I'm a sugar baby.
แน่นอนว่าวัยที่ดีที่สุดในการเป็นเด็กเสี่ยนะครับก็คือวัยนักศึกษา เนื่องจากมียูนิฟอร์มที่เป็นเหมือนความฝันอันแสนวิปริตของชายแก่หญิงชราหลายๆคนนะครับ
What is a sugar baby?
Ah, sugar baby is someone who enjoys the finer things in life, like expensive gifts and luxurious travels by her sugar daddy.
And what is a sugar daddy?
A sugar daddy is someone very rich and likes to pamper his sugar baby like me.
Is sugar dating prostitution?
<laughs> No, sugar babies don't need to have sex.
เสียงหัวเราะที่ดูเหมือนจะขบขันนะครับว่าเฮ้ยคุณเข้าใจผิดแล้ว การเป็นเด็กเสี่ยไม่ได้เท่ากับการขายเกี๊ยวซะหน่อย เสียงหัวเราะนั้นคุณผู้ชมอาจจะไม่คิดมากนะครับ แต่สำหรับผมแล้วมันคือการดูถูกวิชาชีพนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมรับไม่ได้ มันทำไมครับขายเกี๊ยวมันผิดตรงไหน
Because sugar dating is a lifestyle choice. As long as I don't do drugs or sell my body, my parents are okay with it.
This flower delivery.
Oh, thank you.
Wow, who is it from?
Let's see. This guy from college, he has a crush on me.
Aw.
ขณะสัมภาษณ์อยู่เด็กเสี่ยคนนี้ก็ได้รับดอกกุหลาบช่อหรูนะครับกลายเป็นว่าดอกกุหลาบนี้มาจากเด็กในมหาลัยเดียวกันนะครับที่แอบชอบเธออยู่ แต่เธอก็ดูไม่แยแสนะครับสถานการณ์นี้เรียกได้ว่าปวดใจเหล่าชายชาตรีหลายๆคนนะครับเพราะหลายๆคนน่าจะนึกย้อนไปถึงวัยมัธยมและมหาลัยนะครับที่สาวๆน่ารักน่ารักมักจะคบกับรุ่นพี่หรือไม่ก็หนุ่มหน้าหล่อประจำโรงเรียนนะครับนั่นแหละครับความรักก็คือธุรกิจนะครับ
So, how long have you and your sugar daddy been together?
We're coming to 2 years now.
เพราะฉะนั้นผมจะขอวิเคราะห์ในมุมนักวิเคราะห์ธุรกิจหน่อยแล้วกันนะครับ เหตุผลที่หนุ่มวัยดึกอยากจะคบหากับ สาวๆอ้อๆวัยมหาลัยนะครับเหตุผลง่ายๆเลยก็คือเขาไม่ได้ต้องการใครสักคนที่เข้าใจพวกเขานะครับแต่เขาต้องการใครสักคนที่ทำตามที่เขาบอกนะครับ
Does your sugar daddy give you allowances?
Of course. It's about 5,000 a month. He pays for my college fees and gives me a credit card for shopping.
เช่นเดียวกันนะครับการเป็นเด็กเสี่ยสิ่งที่จะได้ไม่ใช่คนที่เข้าใจแต่เป็นคนที่ตามใจนะครับเธอคนนี้บอกว่าได้ค่าขนมเดือนละ 150,000 บาทเสี่ยออกค่าเทอมให้แถมได้บัตรเครดิตไปใช้ช้อปปิ้งด้วยโอ้โหนี่แหละครับความสัมพันธ์ที่น่าสนใจของทั้งเสี่ยและเด็กเสี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายไม่ได้ตามหาคนที่เข้าใจแต่ตามหาคนที่ตามใจนะครับเมื่อคุณเป็นเด็กมหาลัยที่ยังหาตังค์ไม่ได้แต่แฟนของคุณให้ค่าขนมคุณเดือนละ 150,000 จากที่เคยนั่งรถเมล์ก็เปลี่ยนมานั่งเฟอร์รารี่สบายละกูและนี่คือความสวยงามของโลกใบนี้นะครับ
How do you spend your allowance?
My weekly grooming, this doesn't come easy.
And what are the terms of relationship with your sugar daddy?
We're very exclusive. All I have to do is look good for him.
และต้องขอขอบคุณโซเชียลมีเดียนะครับยุคนี้การเป็นเด็กเสี่ยไม่ได้ยากอีกต่อไปนะครับและเด็กเสี่ยก็มีเสี่ยหลายรูปแบบนะครับจะเป็นเสี่ยหื่นๆหรืออาจจะเป็นเสี่ยที่เป็นคุณชายเพียงแค่ยังหารักแท้ไม่เจอก็เป็นไปได้คำว่าเสี่ยไม่ได้จำกัดความแค่หัวหน้ามาเฟียอีกต่อไปนะครับเสี่ยในที่นี้อาจจะหมายถึงนักร้องหมอฟันนักธุรกิจอะไรก็ได้นะครับเพียงแค่คุณเป็นชายหนุ่มหรือหญิงสาวที่อายุ35ขึ้นไปและมองหาแฟนอายุสัก20ด้วยเหตุผลบางอย่าง
We wine and dine, we attend exclusive parties, and sometimes we go to the spa and get massages. I've been to Milan, Paris, New York. Oh, and the list goes on. Last year, we flew to New York to celebrate Christmas, and he got me this Cartier ring during the trip. This $2 million house is under my name.
จากที่คุณผู้ชมได้ยินนะครับผู้หญิงคนนี้มีไลฟ์สไตล์ที่หรูหรามากนะครับได้ไปหลายๆประเทศได้กินอาหารดีๆนะครับได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และคุ้มค่าที่สุดในนิยามของคำว่าทุนนิยมหากคุณผู้ชมอยากจะเดินตามเส้นทางนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำคือข้อ 1 ในวัยที่คุณผู้ชมยังผิวเต่งตึงที่สุดให้ขยันโพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียเข้าไว้โพสต์รูปที่ตัวเองสวยหล่อที่สุดเพื่อดึงดูดให้มีผู้ติดตามมากมายและถ้าคุณผู้ชมพบว่าภายใต้คอมเมนต์นั้นเนี่ยเต็มไปด้วยเพศตรงข้ามที่มาคอมเมนต์อย่างหิวโหยว่าโอ้ ขาวมากเลยครับไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมน่าจะได้สัญญาณที่ดีนะครับว่าเหยื่อเริ่มมาแล้วแต่ผู้ชายและผู้หญิงเหล่านั้นไม่ใช่เหยื่อของเรานะครับเป็นเพียงปลาซิวปลาสร้อยคุณผู้ชมจะต้องเพิ่มยอดฟอลไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้พบกับเหยื่อตัวใหญ่ก็คือคนรวยนะครับและนั่นก็คือเส้นทางสู่การเป็นเด็กเสี่ยที่จะทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมได้กินโอมากาเสะในขณะที่ทุกคนกินข้าวแกงแต่ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงเวลากอบโกยนี้อยู่เพียงแค่ไม่กี่ปีนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมเริ่มไม่แต่งตึงเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องแน่ใจนะครับว่าได้มัดใจ คู่รักของคุณผู้ชมได้เรียบร้อยแล้ว เขามองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกของคุณผู้ชมไปแล้ว และมองที่จิตใจ เขาและเงินในบัญชีจำนวนมหาศาลของเขาจะไม่ทิ้งคุณผู้ชมไปอย่างแน่นอน
Describe your ideal sugar daddy in 3 words.
Smart, rich, and of course, generous.
What do you wear on your first date?
Oh, I remember. I wore this black satin dress and he couldn't keep his eyes off me. Hi, Shirley. Can you do my makeup, please?
หากคุณผู้ชมฟังมาถึงจุดนี้แล้วเริ่มร้อนๆหนาวๆแล้วก็ถามตัวเองว่าเอ๊ะกูหรือเปล่าว่าเป็นเด็กเสี่ย สิ่งที่ผมจะสามารถให้คุณผู้ชมบอกได้นะครับมีอยู่ดังนี้ ข้อ 1 คุณผู้ชมมีชีวิตที่ดีเกินกว่าเพื่อนในรุ่นเดียวกันหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่น เพื่อนเพิ่งเรียนจบกำลังตกงานอยู่ หรือบางคนบ้านอยู่พระราม2ต้องนั่งรถ 5 ต่อไปทำงานที่สยาม ส่วนคุณผู้ชมตื่นมาบนรีสอร์ทหัวหิน มีอาหารเช้า breakfast ที่ลอยแพอยู่ในสระน้ำส่วนตัวของห้องพัก ซึ่งเข้าสู่ข้อ 2 งานที่แฟนคุณผู้ชมจ้างให้คุณผู้ชมทำนั้น เป็นงานที่สามารถหาคนมาแทนได้ โดยที่จ้างถูกกว่าคุณผู้ชมถึง 10 เท่าหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นตำแหน่งที่คุณผู้ชมทำอยู่สามารถจ้าง 15,000 ก็ได้ แต่แฟนของคุณให้คุณผู้ชมเดือนละ 150,000 แล้วข้อสุดท้ายนะครับเส้นสายที่แฟนคุณผู้ชมมอบมาเป็นเส้นสายที่คุณผู้ชมไม่สามารถหาได้จากคนรุ่นเดียวกัน หรือฐานะใกล้เคียงกันหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่น แฟนคุณผู้ชมเป็นโปรดิวเซอร์ในวงการบันเทิงนะครับส่งผลให้คุณผู้ชมสามารถกลายเป็นดาราได้ เพียงแค่ 3 ข้อนี้นะครับก็อาจจะตอบคำถามคุณผู้ชมได้แล้วนะครับว่าคุณผู้ชมเป็นเด็กเสี่ยหรือไม่ หากคุณผู้ชมได้ยินดังนี้แล้วเริ่มรู้สึกคันนะครับว่าอยากจะบวกผมเหลือเกิน ผมอยากจะขอย้ำเตือนนะครับว่าคำว่าเด็กเสี่ยไม่ใช่คำที่ไม่ดีนะครับมันก็เป็นแค่คำนะครับสังคมของเราต่างหากที่ทำให้ภาพลักษณ์ของเด็กเสี่ยดูแย่ทั้งนี้ในความเป็นจริงแล้วก็มีทั้งเด็กเสี่ยสายขาวและสายมืดนะครับถึงตรงนี้ผมอยากขอให้คุณผู้ชมตั้งสมาคมเด็กเสี่ยขึ้นมานะครับเพื่อทำให้ภาพลักษณ์ของเด็กเสี่ยดูดี และช่วยกันทำให้สังคมนั้นดีขึ้นนะครับเนื่องจากในปัจจุบันมีหลายๆคนที่เป็นเด็กเสี่ยแล้วเหิมเกริมในอำนาจนะครับที่ได้มาฟรีๆพวกเขาและเธอเหล่านั้นจึงดูถูกและเอาเปรียบคนเดินดินมากมาย เรื่องนี้คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ ถ้าไม่เคยเจอในชีวิตจริงก็น่าจะเคยเห็นในละครหลังข่าวมาบ้างนะครับ และนั่นคือเรื่องราวของคลิปนี้นะครับ ถึงแม้ทุกวันนี้คำว่าเด็กเสี่ยจะเป็นเหมือนแค่ลมที่เกิดขึ้นในลิฟต์นะครับ รู้สึกได้ว่ามีแต่ใครๆก็บอกเปล่า แต่ผมเชื่อว่าถ้าเรายอมรับถึงการมีตัวตนของเด็กเสี่ยมากขึ้นมันอาจจะสามารถพัฒนาสังคมไปในทางที่ดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็ต้องขอบอกอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับ มีทั้งสิ่งที่ผมคิดว่าจริง แล้วก็สิ่งที่ผมเติมแต่งเข้าไปเพื่อให้มันเป็นสีสันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก่อนจะพิมพ์ด่าผมได้โปรดสูดหายใจลึกๆสักหนึ่งเฮือกนะครับ รวมทั้งคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องแต่งทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นคลิปเพื่อทำการโฆษณา Sugar Book นะครับ เป็นเว็บไซต์ให้ Sugar Baby หา Sugar Daddy นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe สมัครสมาชิก 20 บาทมา6เดือนครั้ง3เดือนครั้ง2เดือนครั้ง1ครั้งเหลือ donate ตรงผมได้หาจาก YouTube ในบัญชีอยู่ใต้คลิปสวัสดีครับเพื่อนในจินตนาการ